เอ้ยทำไปซะแล้วล่ะฮะ
เฮ้จอยทำอะไรไปเนี่ย
เราหาดิสมาได้2 ชิ้นแล้วก็เลยคิดว่าจะทำเซียมแจ็คเก็ตออกมาให้ได้นะสิฮะ
แล้วมันยังไงล่ะ
ก็เพราะแบบนั้นก็เลยทำให้เจน่าต้องตกอยู่ในอันตรายในฐานะโรดี้แล้วน่าอายจริงๆเลยฮะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ทำสำเร็จนี่นาอย่าคิดมากเลยนะ
อยากเจอดิสอันสุดท้ายเร็วๆจะได้ทำให้สมบูรณ์แบบไปเลยฮะ
แต่ก่อนอื่นที่โมลอนโดนกองกำลังของจิโนเบเซ่ล้อมไปหมดแล้วนี่นาเอาไงดีล่ะเนี่ย
นั่นน่ะสิฮะต้องรีบกลับไปด่วนเลย
Hurry up Amdriver นักรบจักรกล
昨日見た夢に沿って通りを歩いたらうつろな世界に咲く一輪の花、時間さえ飛び越えて守るべきものは何、輝く未来を指す道しるべはどこにある。首垂れてしょげてなって先が見えないだろう。少し怖いなら僕がそばにいるよ。聞こえてるか君を呼ぶこのシャウト、届けたいの my soul できる想い乗せて Get 日々のスピードは温かみあるイメージで夢のかけら詰め高く高く駆け抜けるよ。僕らは飛ぶ光の影を抱いて飾りなき青い雪胸に秘めて響け Amdriver。
ตอนที่ 37 คำเชื้อเชิญ
ใครน่ะขอใช้ทางผ่านฉุกเฉินจะได้หรือเปล่าคะ
สงสัยจะชิมุกะละมั้ง
ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใช้เส้นทางนั้นต้องมีเรื่องแน่ๆเลย
ฉันคือบาล็อกวิลคอต ประธานสภาแห่งเมืองนี้
ประธานวิลคอตเหรอ
ผู้สร้าง Amdriver ไม่ใช่หรือไงเนี่ยเนี่ยตัวจริงเหรอเนี่ย
ขอโทษนะก่อนที่จะย้อนกลับไปที่มูลอนช่วยแวะที่หมู่บ้านชื่อว่าเอลว่าให้หน่อยจะได้หรือเปล่า
เอลว่า
ถ้าเจอกันแล้วจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังและอีกอย่างเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยขอให้เป็นความลับนะ
เดี๋ยวก่อนสิคะท่านประธาน
เอ๊ะ
อยู่ๆก็ติดต่อมาเองเลยเนี่ยนะ
ใช้คนอื่นในการติดต่อด้วยนะอย่างเนี้ยต้องเป็นประธานบิวคอร์ดตัวจริงไม่ผิดแน่
นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะเนี่ย
เฮ้เจน่า เอาไงดีอะ
อืม
ท่านประธาน กำลังจะไปไหนครับเนี่ย
ธุระนะ
เวลาสำคัญนะครับถ้าว่าท่านไม่อยู่แล้วก็
เดี๋ยวฉันจะรีบกลับนะ
จิน ขอสังเกตท่านประธานอย่าให้คลาดสายตา
ได้ครับ
ที่มูลอนก็ยังมีกองกำลังอยู่วิคอตอยู่ตรงหน้าเราแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าการต่อต้านของผู้คนในละแวกนั้นก็ยังรุนแรงอยู่ดี คงต้องส่งกำลังเสริมเข้าไปอีกสินะ
แต่เดิมพื้นที่บริเวณนั้นน่ะเป็นพื้นที่ในการดูแลของวิลคอร์ดมาตลอดอยู่แล้วนะคะ
และยิ่งไปกว่านั้นคือ PLM Driver ที่ได้รับความนิยมพวกนั้น เจ้าพวกนั้นมันทำให้เราต้องลำบากใจมาโดยตลอดไม่มีทางทำอะไรได้เลยเหรอ
เรากำลังติดตามการเคลื่อนไหวของพวกนั้นอยู่ต้องมีโอกาสที่จะจัดการกับพวกมันแน่ค่ะ
งั้นฝากด้วยล่ะ
โรเช่ รีบตอบกลับมาสิ
อะไรนะ
เฝ้าดูพวกนั้นอยู่หรือเปล่า
แค่สะกดรอยใครก็ทำได้นะ
อย่าปล่อยให้มันหลุดมือเชียวนะเพราะเธอน่ะมันพึ่งไม่ค่อยได้
เห็นใจกันหน่อยนะฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะทำไมจะต้อง เชอะ
นี่พวกมันหยุดแล้วเนะ
เอ๊ะ
เป็นอะไรไปล่ะฮะใกล้จะถึงเอลว่าอยู่แล้วนี่นะ
มันก็ใช่อยู่แล้วฮะป่าข้างหน้าน่ะมีสัญญาณของแอมเอเนจีอยู่นะฮะท่าทางจะไม่ใช่พวกของเราซะด้วยสิ
ว่าไงนะ ดูเหมือนว่าจะมีศัตรูอยู่นะเทรลเลอร์เนี่ยคงเข้าไปได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวฉันกับทาร์ปจะคอยเฝ้ารถให้เองชิน นายก็อยู่กับฉันด้วย ส่วนเจนัสลากูน่าแล้วก็เซรา ก็ไปหาวิคอร์ดตามที่นัดซะ รอเดี๋ยวก่อนสิอ๋อฉันเองก็จะไปกับชาชาด้วย
นี่หมู่บ้านเอลว่างั้นเหรอเนี่ย
ไม่ผิดแน่นอน
สงบจังเลยนะ
วิลคอตจะไปอยู่ที่หมู่บ้านแบบนี้จริงๆเหรอ อ๋อ
คือว่า ไม่ติดเลยนะ เอ๊ะ แต่ก่อนเคยตกได้ตั้งเยอะตั้งแยะแทบแท้ที่นี่ก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน มาถึงกันจนได้นะ ดีใจจริงๆที่ได้เจอกัน ไม่จริงนะ
ท่านประธานวิลคอร์ด
ตัวจริงเหรอเนี่ย
วิวคอร์ด
ขอต้อนรับสู่หมู่บ้านเอลวา
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะนี่
ต้องรีบบอกแคที่แล้วล่ะ
ว่าไงนะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปทางนั้น อย่าปล่อยให้คลาดสายตาเด็ดขาดนะ
เป็นหมู่บ้านที่สวยใช่ไหมล่ะฮะ คนมักไม่ค่อยรู้กันหรอกนะว่าธรรมชาติของที่นี่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยล่ะ พอถึงหน้าร้อนของทุกปี ฉันต้องพาลูกสาวมาเที่ยวเสมอเลยล่ะ กับลูกสาวเหรอครับ แม่น้ำเมื่อกี้นี้ ฉันกับลูกสาวไปตกปลากันเป็นประจำเลยล่ะ เพราะอะไรถึงได้เรียกพวกเราให้ออกมาเจอกันในที่แบบนี้ล่ะครับ
อ๋อ
ที่นี่มัน
ก็โกหกใช่ไหมเนี่ย
ที่นี่คือโรงงานสร้างบัคชีนยังไงล่ะ โรงงานนี้มีมาตั้งนานแล้วล่ะนะ เรื่องจริงอย่างนั้นสินะเนี่ย
วิลคอตล่ะ
เข้าไปข้างในกับพวกเจนัสแล้วล่ะ
มั่นใจใช่ไหมว่าไม่ผิดตัวนะ
ตัวจริงแน่นอนเลย
อืม
พวกมันคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อถูกทำลายเท่านั้น ถ้าลองคิดดูแล้วก็แค่เป็นสิ่งที่น่าเวทนา
บักชีน่าสงสารเหรอ
ไหนลองบอกให้ฟังหน่อยสิ เรียกพวกเรามาที่นี่มันเพื่ออะไรกัน
เมืองมูลอนแห่งนี้ใกล้จะแตกแล้วล่ะ แต่ก่อนหน้านั้น ฉันอยากจะหาสถานที่ปลอดภัยเพื่อหนีไปให้ได้ก่อน เอ๊ะ
ฮะ
Get Light Amdriver Get Light Amdriver
เมืองมูลอนแห่งนี้ใกล้จะแตกแล้วล่ะ แต่ก่อนหน้านั้น ฉันอยากจะหาสถานที่ปลอดภัยเพื่อหนีไปให้ได้ก่อน ถ้าไปถึงสถานที่ปลอดภัยได้แล้วล่ะก็ฉันจะเรียกนักข่าวมาเพื่อบอกความจริงทั้งหมดให้รับรู้กัน
แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปล่ะฮะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วจินโนเบเซ่ก็ไม่สามารถสร้างสงครามต่อไปได้อีกใช่ไหมล่ะฮะ ถ้าอย่างนั้น สงครามนี้จะถึงจุดจบ
แต่ว่า
ถ้าอยากจะหยุดสงครามแล้ว ทำไมถึงไม่ยอมแพ้จีโนเบเซ่ไปซะเลยเล่า
มีอะไรยืนยันความปลอดภัยของชีวิตได้หรือเปล่า เรื่องแบบนั้นน่ะไม่มีทางเป็นไปได้หรอกนะ เพราะฉะนั้นฉันถึงพึ่งพาได้เพียงพวกเธอเท่านั้นยังไงล่ะ
แบบนั้นน่ะพูดง่ายๆเกินไปหรือเปล่า
แค่ตัวเองเท่านั้นที่อยากจะเอาชีวิตรอดอย่างนั้นหรือไง
เฮ้ย
ตัวเองก่อเองก็แก้เองสิ บักชินก็ด้วยนายเองก็สร้างขึ้นมาไม่ใช่เหรอ
สมัยก่อน โลกใบนี้มันเต็มไปด้วยสงครามระหว่างคนกับคนด้วยกัน พวกฉันอยากให้สงครามอันโง่เขลาสิ้นสุดลงเท่านั้นเอง เอาจริงสินะ เราจะสร้างบัคชีนขึ้นมาเพื่อให้ Amdriver เป็นวีรบุรุษเท่านั้นแน่นะ ในขณะที่บัคชีนก้าวเข้ามาเป็นศัตรูของมนุษย์ ตอนนั้นเองที่สามารถทำให้มนุษย์ทุกคนสามัคคีกันเป็นหนึ่งเดียวได้ งั้น Amdriver ล่ะ ฉันต้องการให้ผู้คนในตอนนั้น ไม่มีความรู้สึกที่ขัดแย้งไปคนละทางอย่างที่เคยเป็นเราจึงจำเป็นต้องมีฮีโร่ยังไงล่ะ วิธีที่จะทำให้โลกสงบสุขอีกครั้งมีเพียงทางนี้ทางเดียวเท่านั้น แต่ว่า สรุปแล้วก็ต้องสู้กันอีกนั่นไม่ใช่เรื่องที่ฉันปรารถนาให้เกิดขึ้นเลย
ช่างเอาแต่ใจจริงนะ
ฉันพยายามทำให้ทุกคนมีความสุข
ทำให้ทุกคนมีความสุขนั่นเหรอ รู้ไหมว่าต้องสละชีวิตของใครไปบ้างอะ
อ๋อ นี่มันสุดยอดเลยนะเนี่ย
ฉันไม่ได้โกหกฉันต้องการให้โลกของเรามีความสุขจริงๆ
เพื่อปกปิดความลับเอาไว้ ถ้าเป็นพูดว่าเพื่อความสงบสุขของชาวโลกมีอีกคนต้องตายเพราะแกฮะรู้ไหม
นิวคิส
พี่ชายของฉันคาเบลลี่นิวคิสต้องถูกฆ่าตายเพื่อปกป้องความลับของแอมเอเนจีเอาไว้ยังไงเล่า
เรื่องของคาเบลลี่คุง ฉันเสียใจจริงๆ
ถ้าอย่างนั้น พี่ชายฉันก็
นี่เธอคือ
น้องสาวของโจนาธานเมนาดไงล่ะ
เมนาด
พี่ชายฉันหลังจากที่หายสาบสูญเข้าไปใน Black Area ตอนที่กลับออกมาอีกครั้งก็
โจนาธาน
จำไม่ได้หรือไงเล่าโจนาธานก็ถูกฆ่าด้วยไง
ฉันเองก็ทำได้แค่การอนุมัติในเรื่องนี้เท่านั้นเอง ยกโทษให้ฉันเถอะ ก็อย่างที่บอกนี่ละ ฉันเองก็ทนเรื่องเลวร้ายนี้ไม่ไหวอีกแล้วฉันไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปกับความทุกข์ในใจอย่างนี้อีกแล้ว ขอร้องละช่วยพาฉันหนีไปด้วยทีเถอะนะ
พาหนีกันเหรอ
เดี๋ยวก่อนสิ
ทั้งๆที่เป็นผู้ใหญ่แท้ๆเรื่องที่ตัวเองสร้างไว้ก็รับผิดชอบไม่ได้เหรอ ทำให้มีผู้คนมากมายต้องพบกับความเจ็บปวดแบบนี้แต่ตอนนี้ยังจะมีหน้ามาหนีไปคนเดียวอีก
ก็จริงอยู่ที่ฉันทำเรื่องที่ไม่อาจแก้ไขลงไปได้ ลูกสาวของฉันก็เป็น Amdriver เหมือนกัน เพราะต่อสู้ก่อนหน้านี้ เธอถึงต้องตาย
เพราะอะไร ถึงไม่รู้สึกตัวบ้างเลยจนมันกลายเป็นแบบนี้
เป็นเพราะนาย ทำให้พวกเราต้องเสียสิ่งสำคัญในชีวิตไป แต่ว่า ถ้าต้องการที่จะยุติสงครามนี้จริงๆแล้ว ก็แย่สิครับท่านประธาน
ฮะ
ตัดสินใจเอาเองแบบนั้นน่ะ
ชิมุกะ
ไม่เห็นจะต้องตกใจขนาดนั้นเลยนี่ครับ เส้นทางที่จะไปเมืองมูลล่อนเส้นนี้ท่านก็สร้างไว้เองไม่ใช่เหรอ คุณน่ะคือ player ที่ลงมาเล่นในเกมนี้คนแรกนะครับ จะมาถอนตัวกลางคันแบบนี้คงไม่ได้ละมั้ง พวกเธอทุกคน คงเหนื่อยกับเรื่องของท่านประธานวิลคอตมากเลยสินะ การทำงานของพวกเธอเนี่ยช่างยอดเยี่ยมไม่เปลี่ยนเลยนะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะ
แล้วอะไรล่ะ
ประธานวิลคอตน่ะ บอกว่าต้องการที่จะยุติสงครามนี้ แล้วนายล่ะ
อยากจะหยุดแล้วคิดว่ามันจะหยุดได้จริงๆอย่างนั้นเหรอฮะ
เฮ้ย
ไปกันเถอะครับท่านประธาน
เชิญครับ
รอเดี๋ยวก่อนสิแต่ว่าฉัน
นี่มาเรื่องอะไรกันเนี่ย
นี่ Justice Army ครับพวกมันมาจากทางเมืองเอลวา
ว่าไงนะ ท่านประธานเชิญทางนี้ครับ
เดี๋ยวก่อนสิจะทำอะไรกับท่านประธานน่ะ
ไม่ทำอะไรหรอกนะ แค่กลับไปเป็นเหมือนเดิม
อะไรนะ
พวกนายทุกคนต้องอยู่ที่นี่ไปก่อน แล้วก็จัดการเจ้าพวกนั้นเพื่อให้พวกเราหนีนี่เป็นคำสั่งของสมาชิกวุฒิสภาเข้าใจหรือเปล่า
เร็วๆเข้า เลิกทำตัวเอาแต่ใจบ้าๆประสาเด็กกันได้แล้ว
ว่าอะไรนะ
จะให้โลกนี้ตกเป็นของจิโนเบเซ่อย่างนั้นหรือยังไงฮะ คัด
เฮ้ย
หน่อยเอาไงดีเจน่า
จะให้ทำเพื่อเจ้าพวกนี้อย่างนั้นเหรอ แต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องลุยลูกเดียวสิย่า
มันเป็นการต่อสู้ที่โง่เขลาสิ้นดี
นิวคิส
เพราะอย่างนั้นจึงจำเป็นต้องต่อสู้อย่างนั้นหรือไงนะ เฮ้ย ย่า
เจอตัวจนได้
ไม่ให้หนีหรอกนะคราวนี้ละ
เจน่า
สวยละสิ
อะไรเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
นี่
ถ้าจะกลับช้าก็หัดโทรมาบอกกันหน่อยสิน้อง
คุณดัก
เราเอาพัสดุมาส่งให้นะ
อะไรกันเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลุยแล้วนะเซราลากุ
เฮ้ย
โอเค ลุยเลยพวกย่า
เฮ้ย
นี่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 
หัวเยียวรุงรังมันต้องเสย
เอาไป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 
นี่รับไป
เจนัสได้ยินหรือเปล่า ระเบิดเวลาของที่นี่เริ่มทำงานแล้วนะโรงงานนี้กำลังจะถูกทำลายแล้ว
ว่าอะไรนะ
เพื่อป้องกันไม่ให้จีโนเวเซ่เข้ามายึดครองโรงงานนี้ได้ พวกนายต้องรีบหนีออกมากันได้แล้ว
นี่คิดจะก่อเรื่องวุ่นวายมาถึงเมื่อไหร่กันน่ะ
เจน่านี่มันชักจะแย่เข้าไปใหญ่แล้วนะเนี่ย
โรงงานกำลังจะระเบิด เราต้องรีบออกไปแล้ว
เข้าใจแล้ว
เค
รู้แล้วนะ
เจน่า
ทะลวงพวกมันไปเลย
ประธานวิลคอร์ดนะอาจจะน่าสงสารที่สุดเลยก็ได้นะ
ที่เจ้าตัวบอกว่าอยากจะยุติสงครามนั่นไม่ได้โกหกแน่
แต่ว่านะ
ใช่ มันสายเกินไปแล้ว ถึงจะมารู้สึกเสียใจเอาตอนนี้ มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแท้
บัคชีนถูกเผยโฉมแล้ว ความจริงก็คือวิลคอตคือคนที่ทำให้เราทุกคนต้องพบกับความเจ็บปวด อย่างที่เห็นแล้วครับ นี่คือภาพถ่ายของโรงงานสร้างบัคชีน ที่มีประธานวิลคอตอยู่เบื้องหลังนั่นเอง
เคที่สินะ
นอกจากนี้พวกเจนัสดีราเพียว Amdriver นั้น ก็เป็นเพียงหุ่นเชิดของวิลคอตเท่านั้นเองครับ
ไม่จริง
โดนเล่นซะแล้วสิ
หลงเชื่อมาตั้งนาน
ไม่ไหวแบบนี้
น่าทึ่ง
ทั้งที่คิดว่าอยู่เคียงข้างพวกเรามาตลอด
ใช่เลย
ชัดๆเลย
หลอกกันชัดๆเลย
ทำได้ดีมากเลยนี่ ถ้าเป็นอย่างนี้กำลังต่อต้านของมูลอนก็คงจะอ่อนแอลงแล้วสินะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับใช้ท่านค่ะ
君もそうか、退屈だろう。胸の中でこらえた涙の数を数えてるの。今夜僕がさらい出すよ。思い出だけ詰めたカバンを捨ててそう空にしてよ。いいか、愛を奪い合う世界からさよならまたねとそう言ったろ。背を向けて走り出そうぜ。飾り立てたステージの上、夢の続きを君に見せるよ。時にはきっと迷ったりするけど笑い合える時、傷は癒えたりするから。手を伸ばして誓い合えるために待つ僕がいるよ。
ใกล้ถึงเวลาที่ศัตรูบุกจู่โจมมูลอนแล้วล่ะฮะ แต่ตอนนั้นก็มีนักรบผู้หนึ่งปรากฏตัว อย่าทำเรื่องอันตรายแบบนั้นสิฮะ ตอนต่อไป Get Right Amdriver End of Mulon ไม่นานเกินรอแล้วฮะ